วัดใจเลยดีกว่ามา
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเราหายหน้าหายตาไปนานมากกับพี่เทพเกมแมน ผมจะบอกว่ามีช่วงนึงที่ผมท้อใจกับ ดี เจ เอฟ Gaming ไปนะครับเพราะว่าทำไปแล้วคนไม่ค่อยดูนะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ยังมีน้องๆหลายๆคนนะครับคาดหวังบอกว่าเฮ้ยพี่พี่เล่นเกมธรรมดามันจะไม่เข้ากับธีมช่องทำไมพี่ไม่ลองเล่นเกมผีๆหรือว่าเนื้อเรื่องหลอนๆดูบ้างล่ะครับเพื่ออาจจะถูก target พี่ก็ได้นะผมก็เอ๊ะขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยสมัยก่อนเราก็เคยเล่น Home Sweet Home สองนี่ว่าทำไมเราจะไม่ลองเล่นแบบเกมหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวดูล่ะวันนี้ผมก็เลยจัดไปเลยครับผมซึ่งเกมในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Blockman GO นะครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะเพราะ Blockman GO เนี่ยเป็นเกม sandbox นะครับผมหรือว่าถ้าดูตรงก็คือเป็นเกมแนวเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็มีมินิเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคือความหลากหลายแม่งเยอะมากและใช้คำว่าจินตนาการเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Blockman GO เนี่ยมันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้านะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปู
A few minutes later.
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า Blockman GO นะครับต้องขอบอกเลยว่า Blockman GO อย่างที่เราแจ้งไปก็คือเป็นเกมแนว sandbox นะครับที่แบบว่ามีมินิเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูจากที่ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูนะคือเยอะมากนี่คือเป็นแบบว่าเป็นมินิเกมที่เลือกเล่นได้เลยนะคือต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนแล้วมันมากเพราะว่าจำนวนผู้เล่นเนี่ยเล่นได้เยอะแล้วก็มีแบบรูปแบบที่หลากหลายจริงๆนะคุณผู้ชมและต้องขอบอกเลยว่าเจ้า Blockman GO เนี่ยคือถ้าผมให้แนะนำนะเล่นในมือถือจะมันที่สุดเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถพกพามือถือแล้วก็ไปเล่นกันได้ทุกที่ทุกเวลาเลยเว้ยเออใครที่สนใจเนี่ยผมขอแนะนำก่อนเลยจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วดาวน์โหลดก่อนเลยครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมได้ดาวน์โหลดไปที่เรียบร้อยแล้วและผมเนี่ยจะเล่นเกมที่มันตรงกับธีมช่องเรานะครับผมถึงสองเกมด้วยกันแต่ว่าอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไปเล่น week หน้านะคุณผู้ชมคือ week นี้เนี่ยเราไปเล่นเกมหนึ่งก่อนอ่าคือเราได้ไปดูแล้วล่ะเฮ้ยมีเกมที่น่าสนใจอะไรสองอันนั่นก็คือหมู่บ้านมรณะและคืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนฮะโอ้โห บอกว่าเดือดมากๆคุณผู้ชมถามว่าเป็นยังไงกูบอกเลยว่ากูเนี่ยแค่ทดสอบนะครับผมแค่เข้าไปเนี่ยแค่ได้ยินเสียงซาวกูก็ไม่กล้าแล้วครับผมซึ่งปกติเนี่ยผมเล่นเกมผีถ้าใครจำได้นะ Home Sweet Home สองเนี่ยคือผมก็ดูใจกล้าบ้าบิ่นนะแต่ปัจจุบันเนี่ยแก่ตัวแล้วฮะเห็นอะไร jump scare อาจจะตกใจได้วันนี้ผมเลยพาทีมงานมาเล่นด้วยกันอีกสามคนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่าเอาเป็นว่าเกมที่เราจะเล่นนะครับผมจะเป็นเกมแนว puzzle เกมที่จะมี jump scare ด้วยนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยยังไงก็คุณน้องๆหนูๆที่แบบดูแล้วอาจจะตกใจก็ระวังหน่อยละกันนะครับโอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเราเล่นเป็นบ้านหนูมรณะละกันครับโอ้ เคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่าแล้วก็ไปดูทีมงานหลังบ้านที่พร้อมเล่นกันเลยแล้วกันจ้า Let's go ใครจะมาเล่นกับเราประเด็นไหนแนะนำตัวซิทีมงานทางบ้านสามท่านใครครับเนี่ย
ครับครับผมเจครับ
ครับผมกดครับ
ผมแบงค์สั้นครับผม
<laughs> อะไรสั้นวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูกดเข้าเกมมามันมีคำเตือนด้วยเกมนี้มีเลือดและรอยคราบเลือดที่ชัดเจนทำให้ตกใจและมีเสียงดังด้วยซึ่งอาจไม่เหมาะกับผู้เล่นที่เป็นโรคหัวใจและมีเงื่อนไขทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องด้วยอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมย้ำเตือนไปตอนแรกแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยฮะ
พี่เอฟโคตรโหดใช่ไหมครับ
พี่เอฟโคตรโหดเออ
เออเอฟโคตรโหดเฮ้ยเอาเอาเอานอนได้ด้วยเหรออ๋อ เฮ้ย อ๋อ
เฮ้อ
เฮ้ยแต่จะบอกว่าไอ้ Blockman GO นี่คือมันแต่งตัวแต่งอะไรได้ด้วยถูกป่ะ
ใช่
ใช่พี่อยาก
อ๋
ไปดูมา
เนี่ยพวกเราแต่ง
อ
มีมีเสื้อผ้าให้แต่งเยอะมากพี่
กัน
ขายของเก่งนะพวกมึงอะไอสัตว์
เออ
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าโอ้นี่ไงมันมีระดับแบบฝันร้ายง่ายปานกลางยากนี่กูบอกเลยว่ากูค่อนข้างมั่นใจเลยงั้นเราไปง่ายกันดีกว่าปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออระดับเราไปทางขวาป่ะพี่จริงๆอ่ะ
normal ไหม normal ไหม
อ่ะขวาอ่ะได้ยากก็ลุยเลยเอามามาเลยเดี๋ยว
อ่ะยากเลยเหรอ่ะ
เออ
<laughs> อยากยิงเหรอ
เออไปเลยเดี๋ยวครบสี่คนเนี่ยตีหนึ่งพอดีเลย
อ่ะพี่ว่าไงผมว่างั้นนะ
มามามาพี่มามา
อ่า let's go กูดูทรงแล้วคลิปเป็นชั่วโมงอี
เออ
เฮ้ยออกออกตอนนี้ทันไหมแบบไป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาเกียร์โอ้โห
เชื่อเสียงแม่งดังว่ะแล้วกูใส่ in-ear ด้วย <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมแนวแบบ puzzle game ไว้ที่แบบว่าจะต้องหาแบบของหาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อปลดล็อกแล้วออกจากที่นี่ได้ก็เก็บของเก็บของ
มันมีข้อความเขียนด้วยเนี่ย
อะไรอ่ะมีหนูดุอยู่ในบ้านฉันขังตัวเองไว้ในห้องแคบๆมานานมากเพื่อไม่ให้ถูกจับฉันหิวมากเลยเออฉันต้องหนีไปให้ได้อยู่ห่างจากหนูด้วยนะโอ้แสดงว่าคนคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่แบบนอนนอนตายอยู่ถูกไหมโอ้โหเป็นสภาพน่ากลัวมากเลยอะแล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย กุญแจเหรอ
พี่เอฟพี่เอฟ
ว่า
แย่ด้วยพี่
มันเข้าไปใต้เตียงได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันเขาเฮ้ยมันเข้าได้คนเดียวด้วย
เออ
แสดงว่าเราต้องหนีเราซ่อนอะไรกับซ่อนอะไรบางอย่างหนีอะไรบางอย่าง
ไอ้เหี้ยแต่ซาวหลอนมากเลยแล้วเมื่อกี้กูยอมกุญแจทิ้งไปแล้วอ่ะอ่ะได้แล้วเก็บละ
ทุกคนได้ทุกคน
ใช่ใช่เก็บเอาไว้
อ๋อมันหลบใต้เตียงเอาไว้จุกหนูได้เหรอเปิดประตูกันเลยเดี๋ยวพี่เปิดกุญแจล็อกให้ let's go
ไปไก่ตาผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
บอกเลยว่าผมเชี่ยวชาญ
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าง
เฮ้ย
เฮ้ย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 ข้างล่างระวังย่องไว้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 ไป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 ทีละห้องทีละห้อง
ล่างมีของให้เก็บด้วย ห้องด้านหน้ามันมีแบตเตอรี่อยู่ต้องมีคนไปถือออกมา
ใครอะใครไปหยิบแบตเตอรี่ให้หน่อย
พี่ไงพี่กำลังไปห้องนั้นอ่ะ
อ่ะได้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 มันไม่ใช่แบตเตอรี่หรอไอ้ไอ้แบงค์
ใช่หรอมันเปลี่ยนแล้วหรอ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรอ่ะมันคือเครื่องรางบล็อกการโจมตีได้หนึ่งครั้ง โอ้แบ่งกันไปกูว่ากูไม่กล้าเข้าท่อกูเดินลงดีกว่าเฮ้ยห้องนั้นเปิดได้ปะไอเจ
เอ้า
ได้ได้ครับได้
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มาพี่มาผม
เข้าไปเข้าไปเข้าไปมีอะไรบ้างอ่ะ
เฮ้ยไงกูเข้าโทษคนเดียวเหรอเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ก็มีท่อนี่ไง
อันนี้มันมีตุ๊กตาเขียวกับแดงอ่ะ
แล้วมันทำอะไรได้อ่ะ
มันน่าจะเป็นปริศนาไฟป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูเผลอทิ้งของกูเผลอทิ้งของกูขอโทษกูขอโทษ
เฮ้ยต้องซ่อนไหมเนี่ยต้องซ่อนไหมเนี่ย
ปิดประตูปิดประตูผมปิดประตูให้
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูทำไมกูอยู่ห้องนี้คนเดียว
แล้วกูเข้าท่อแล้วกูเข้าท่อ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 แค่นั้นแหละมาไหมมาไหม มาไหม
เอ้ผมได้ยินเสียงขวา
ใช่ วิ่ง
อ๋อเหมือนเวลาเข้าท่อแล้วเสียงมันดัง
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กูโยนของ
เฮ้ยมันมามันมามันมาอย่าอย่ากลับมานะอย่ากลับมานะอยู่ในท่อไปนะอยู่ในท่อไปนะ
เออเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วไม่เมื่อกี้กูโยนของลงพื้นมันได้ยินไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยแล้วดูไอ้เจหลบอยู่ใต้เตียง <laughs> ไอ้เจหลบอยู่ใต้เตียง
ผมเจอทางออกพี่
ไอ้เหี้ยโอเค
มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
โอเคทุกคน
มีใครเจอค้อนไหม
ทุกคนหาของครับทุกคนหาของ
เราต้องใช้ค้อนพี่ในท่อมันมีที่ให้ทุบ
เอาเหรอ
มันให้เอา ใช่มันให้ทุบไม้เอาออกไป
แสดงว่าเราเราต้องเดินผ่านตรงกลางห้องอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมันมันอยู่หน้าห้องมันเดินเสียงเดินมาอยู่หน้าห้อง
ใช่พี่
โอเค
มันอยู่ปะมันอยู่ปะ
อยู่ไหมอยู่ปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วโอ้ยเหี้ยแบงค์
ผมว่าเราต้องลงเราต้องลงไปข้างล่างพี่เราต้องหาค้อนไปทุบในท่อ
ไปไปค่อยค่อยค่อย เบาๆนะเบาๆนะเบาๆอย่าทิ้งของอย่าอะไรนะเฮ้ยพี่เดินเข้าห้องอะไรมาก็ไม่รู้อะแต่มันต้องมีกุญแจสีส้มอะโอ้ไม่มีของอะเอ้ยใครเก็บใครเก็บของห้องนี้ไปแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเจอแฉลงกูเจอแฉลง
ห้องนี้ก็เปิดได้
เฮ้ยหนูหนูอยู่ข้างล่างหนูอยู่
เราไปพร้อมกันไหมเราไปพร้อมกันไหมหรือว่าเราเริ่มหากันไม่เจอแล้วนะ
หนูอยู่ห้องตู้อย่ามาพี่อย่ามา
หนูอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ตรงอะไรห้องห้องขวา
แล้วแฉลงใช้ทำอะไรอ่ะ
งัดงัดตู้เซฟฮะอยู่ตรงผมเลยเนี่ยตู้เซฟอะ
ระวังพวกขวดแก้วเลยนะถ้าเดินชนนะมันเสียงเสียงดังได้นะมันไล่ได้
กูเสี่ยวมากเลยตอนเนี้ย
เชี่ยน่ากลัวจัด
เฮ้ยกูเจอกุญแจกูเจอกุญแจเหลือง
เฮ้ยเจอค้อนครับเจอค้อนครับ
เฮ้ยหนู หนูหนูอยู่ใกล้กูมากกูพูดจริง
เอเอาค้อนเอาค้อนขึ้นมาข้างบน ไม่เห็นหนูกูยืนอยู่หน้าประตูเลย
เฮ้ยหนูอยู่หน้ากูจ้าเอ๋ <laughs> เฮ้ยเราต้องล่อหนูมันขึ้นมาข้างบนต้องมีคนล่อหนูว่ะเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวกูล่อเองหลบหลบหลบกูจะโยนของทิ้งแล้วเดี๋ยวกูล่อมันให้
ได้เลยพี่
มิอ่ะเดี๋ยวกูโยนแล้วมึงเก็บนะคือคือกูมีเครื่องรางบล็อกการโจมตีได้หนึ่งครั้งอ่ะคือกูโดนตีไม่อะไรแต่ว่าใครเก็บไปได้ไหมเดี๋ยวกูจะไปแฉลงให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูโยนแล้วมึงเก็บนะใครสักคนที่เป็นตัวแทงเก็บนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใครจะเป็นตัวแท้ง
ใครเป็นตัวแทง
ไม่ถ้าตัวแทงอะต้องวิ่งออกไปที่เหลือรออยู่ในห้องละ
ตัวแทงเนี่ยบล็อกการโจมตีหนึ่งอันอยู่ที่กูหนึ่งอันแน่ๆแต่ว่า
งั้น
ได้
กูจะไป
งั้นก็พี่
เลยพี่
งัดให้งั้นกู
งั้นผมพี่
ไปเลยพี่
ทิ้งเลยนะ กูทิ้งเลยนะ
พี่แล้วกันนะพี่เป็นผู้ใหญ่อ่ะอืม
หนึ่งสอง
ไปเลย
ว้า
แล้วไหนใครบอกจะแท้ง
อ่ะแล้วกูตายไอ้
โอ้โดน โอ้ไม่อยากเล่นแล้ว
เฮ้ยหนูมันไปแล้วเฮ้ยหนูมันอยู่บนหนูมันอยู่บนโอกาสนี้แหละโอกาสนี้แหละหนูมันไม่เห็น
คอนคอนต้องไปห้องไหนไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยแบงค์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 มามานี่มา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว หลบไปเตีย
ซ่อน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  เฮ้ยมันมาหากูมันมาหากูทุกคนมันมาหากูไปหาของไปหาของ
โอเคแบงค์
หนูอยู่ไหนอะหนู
ตามมาตาม
หนู
อยู่ไหนอะ
มาตามมา
อยู่หน้ากู หนูอยู่หน้ากู เฮ้ยแต่มันเหมือนมองไม่เห็นนะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ตาม
มันมองไม่เห็นนะมันมองไม่เห็นมันรับฟังเสียงอย่างเดียว ใช่หนูมองไม่เห็นหนูมองไม่เห็น
ตอนตอนนี้หนูอยู่ไหนพี่ชั้นหนึ่งปะ
อยู่อยู่อยู่ห้องข้างล่างห้องข้างล่างห้องตู้เซฟกูกูแง้เซฟบอกแล้ว
ผมกำลังพาเจ
ได้อะไรอ่ะดู
ผมกำลังพาเจไปทุบห้องท่อ
ดูเหมือนจะเป็นล็อกแบบอิเล็กทรอนิกส์น่าจะต้องเอาไปใส่เฮลิคอปเตอร์วะเขาเดินไปไหนไม่รู้อะ
เจมาทุบเร็ว
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ทุบเลย
เฮ้ย เฮ้ยหนูมาหากูหนูมาหากูหนูมาหากูกูกูจุกอยู่หาของไปทุกคนเดี๋ยวกูจุกเองเดี๋ยวกูจุกเองอ๋อ
ใครโดนอ่ะ
เจมาเร็ว
คือคืองี้เว้ยถ้าเกิดเราเราโยนเสียงไปตรงไหนหนูมันจะวิ่งไปตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินหลบอยู่อ่ะมันไม่ทำอะไรหนูไม่เห็น
โอเค
อ่าแล้วกูจุกอ่าใครทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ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  เฮ้ย
เจที่นี่มันมีอะไรด้วยอะ
อะไรของมึงวะเนี่ย
ผมเจอภาพครอบครัวมันขาดไปรูปนึงผมว่าเราต้องเอารูป
ว้าย
ผมว่าเราต้องเอารูปมาใส่หรือเปล่า รูปที่พี่เจอตอนแรกอะอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูรอกับดักหนูไอ้สัตว์หนูเฮ้ยระวังนะหนูมันวางกับดักด้วย ว้าย ว้าย
ไม่ไหว
เอ้ย
เออ
แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่อหนูให้มีนกหวีดครับมีนกหวีด
กูเดินกูกูเดิน กูเดินกูเดินวนกูเดินกูเดินวนวนโต๊ะกับหนูอยู่
แบงหนีแบงหนีแบงหนี
เจเจเดี๋ยวไปหารูปกัน
กูจุกหนูอยู่ กูจุกหนูอยู่ แป๊บนึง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 
เอฟจะตาย
ปล่อยเขาแทงผีไป
ไม่นะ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 อย่าติดอย่าติดอย่าติดอย่างนี้อย่าติดอย่างนี้อย่าติดอย่างนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเจไปข้างล่างกันเจไม่ต้องเข้าท่อ
กูจุกอยู่ทุกคนหาเลยโอ้
แป๊บแป๊บ
แล้ว
ยกูติดกูติดกูติดอ้า
หนึ่งนะ
พี่เอฟตายแล้วทุกคน
คือตอนนี้กูตายไม่ได้แล้วทุกคนกูไม่สามารถแทงพวกมึงได้แล้วอะคือพวกมึงหาของกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เออได้แบตเตอรี่แล้วครับ
กำลังหาเหมือนมันต้องหารูปภาพ
ผม ทุกคนเราต้องหาตุ๊กตานัทแคคเกอร์
ครับว่า
สีน้ำเงินอยู่กับกู
สีน้ำเงิน
อ่ะอ่ะใช่ข้าง
มานี่พี่
ชั้นชั้น
บนเลยพี่ข้าง
มาเร็ว
สองใช่ไหมชั้นสองใช่ไหม
บนข้างบน ใช่ใช่ใช่
ใต้ชั้นสอง
หนูอยู่ไหนอะ มาแล้ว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 
เดี๋ยวผมเปิด
ข้างล่างครับข้างล่าง
นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาเร็ว
นี่นี่
ตรงตรงแท่นน้ำเงินพี่
อ่าวางเสร็จแล้วแล้วไงต่ออะ
หนูอยู่ข้างล่างนะอยู่ล็อบบี้
เฮ้ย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 
พี่พี่
เอ้ยอย่าอย่าออกมาหนูขึ้นมาอย่าออกมาอย่าออกมา
อะไรอ๋ออ๋อมันให้น้ำยามันให้น้ำยาอ๋อมันให้น้ำยา
ปิดปิดตู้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  อย่าออกมาตรงผม
น้ำยาทำให้คุณล่องหนได้หกสิบวิเอาแล้วไงได้น้ำยาผีมาน้ำยาผีต้องไปหา
พอทอ
ล่ะทั้งนั้นน่ะ
ต้องไปหากุญแจอะ
หน้าห้องอ่ะตอนนี้ไปไปออกเข้าท่อไปออกห้อง
แล้วทุบทุบทุบแฉลงหรือยังทุบแฉลงไอไอทุบทุบที่แบบท่อหรือยัง
ทุบไปแล้วทุบไปแล้ว
ถูกแล้วฮะถูกแล้ว
พี่ลองเข้าไปดูห้องนั้นก็ได้มันต้องหาของมาใส่น่าจะเป็นต้องเป็นรูปภาพครอบครัว
เฮ้ยแต่มันมีมันมันให้กูไปสอง
ใครบอกเกม
ได้
ห้องนะรู้สึก
เนี่ยเนี่ยพี่พี่
อันนี้ห้องแรกเนี่ยเปิดประตูเปิดอะไรหมดแล้วนี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกูเจออะไรอ่ะเนี่ยกูเจออะไรอ่ะ
ไม่ห้องนี้มันเปิดประตูรีโมทอู่ซ่อมเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยเก็บไว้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 
นี่พี่เอฟมาดูนี่
โอ้ผมก็มีแบตแล้ว
เออ นี่ไงมีภาพอยู่เออเหมือนภาพมันหายไปว่ะ
พี่มาดูรูป
ต้องเปิดต้องเปิดอะต้องเอากุญแจเปิดอะตอนนี้กูมีกุญแจอะไรกุญแจไขล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ไหนอะ
เราจะขึ้นไปยังไง แต่ผมผม
สีส้มหรือเปล่าครับ
ใช่สีส้ม
ผมมีรีโมท
โอเคงั้นงั้นมาชั้นสองครับมาตรงห้องจุดเกิดเรา
ผมมีรีโมท
อ่ามาละไหนไหนอ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่คือมันล่องหนถึงขนาดไม่เห็นพีเอฟอ๋อนี่ไง
นี่ไงจ้ะ
เออเนี่ยมันมันเห็นพื้นมันเห็นพื้น
อ๋อ ระวัง
ไม่รู้แต่กูหลบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกูตาย มาแล้ว
หนูอยู่ที่ผมหนูอยู่ที่ผมเดี๋ยวผมจุกให้
หนูเข้ามาแล้ว
เล็งไปที่หนูเพื่อทำให้มึนงงฮะได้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 ของสตันหนูนี่ไงกูได้แฉลง อ๋ออันนี้มันหล่นมาห้องข้างล่างนี่ว่า
แสดงว่าเราเคลียร์ชั้นสองหมดแล้วอาจจะ
ปะชั้นหนึ่ง
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรูปก็ได้นะแต่ลอง
ไม่น่าเกี่ยวว่าเราต้องหากุญแจดิ
รู้มาอยู่ที่ไหนเราเก็บ
นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างล่าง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 ห้องไอ
ไปมันไป
ลงมาชั้นหนึ่งลงมาชั้นหนึ่งเดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยวกูพาไปเพราะหนูมันอยู่ตรงหน้ากู
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ห้องนี้ไม่ห้องนี้ไม่ห้องนี้
โอ้ยหนูมันเห็นกูหนูมันเห็นกู ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แทงกูหน่อย ไอ้สัส
เจออกไปไว้เขาไล่สองคนนั้นอยู่
สวยแบงค์สวยทางนี้ทางนี้มาเนี่ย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 เราเราไม่เจอกุญแจใช่ไหมเราไม่เจอกุญแจใช่ไหมทางนี้ทาง
เฮ้ยมันมัน
ใช่แต่ผม
ทางนี้
มัน
หยุดแล้ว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 
ทางนี้ทางนี้แบงค์มาแบงค์มาแบงค์มาเฮ้ยนี่ไงมาห้องใหม่ด้วย
เฮ้ยหนูหนูเข้าไปในห้องนั้นแล้วนะหนูเข้าไปในห้องนั้นแล้วนะ
คือต้องใช้ค้อนทุบแล้วผมถึงจะกดรีโมทได้
นี่ตรงนี้สิใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ใส่แบตเตอรี่
ไอ้นี่ผมมีผมมีแบตเตอรี่
ใส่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 
ใส่ไงอ่ะ
มันคือห้องไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยอย่า
ไอเจ
ฝั่งนี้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 อีกฝั่งนึงแบตเตอรี่อีกฝั่งนึง
มันหนูกำลังไปห้องนั้นหนูหนูกำลังไปห้องนั้น
อ๋อเห็นละ
โอ้
มาแล้วหนูมาแล้ว
ว้ายใช้เครื่องบินจุกใช้เครื่องบินจุก
ไหนให้ทุบไรให้ทุบไรเดี๋ยวจัดการให้
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เจมาเจมาเจมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูว่าต้องมีคน
ได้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 
นี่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 
ไอ้เหี้ยหนู
หนูมันกินผมแล้ว
นี่นี่นี่
เฮ้ยทุบให้ทุบให้ทุบให้
เก็บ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 โอ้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 
ทุบแล้ว เก็บไม่ได้ช่องเต็มช่องผมเต็มช่องผมเต็ม
กุญแจสุดท้ายอยู่ไหนวะ
รีโมทอยู่ที่ผมแต่ว่าผมโดนหนูกัดตาย
ตายไปเลยเหรอ
เหลือหนึ่งชีวิตกำลังวิ่งไปหาล่อหนูไว้
อย่าตายนะ
เดี๋ยวรอหนูให้
เงียบแล้วเฮ้ยเนี่ยเอาค้อนมาทุบไอ้นี่ได้ไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหนูไปก่อนหนูมันอยู่
โอ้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 
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้รอให้
สตันหนู ทุบใจกันได้ปะ
อ่า อ่า
ว้า ยแสดงว่าใจกันอีกอันหนึ่งมีของหลบลงก่อนหลบก่อนหลบก่อน
จุกได้จุกได้จุกได้
ว้ายแล้วทำไมมันเลือกกูอะ
กูเหยียบหนู
ทำไมมัน
ไม่นะพี่ตายแล
เจ็บ้ตายเหรอ
ว
กูโดนหนูแดกแล้วว่ะ
ทางซ้ายทางซ้าย
แล้วพี่เอฟคือ
กูเป็นโหมดผู้ชมอยู่
คือดูพวกผมเล่นหรือว่า
พวกมึงต้องหนีไปให้ได้พวกมึงต้องหนีไปให้ได้เครื่องบินพร้อมออกแล้วเหรอตรงเลยตรงเลยตรงยาวตรงยาว
อ๋อ ไปห้องไหนนะ นะครับ
ทุกคนต้องรอดทุกคนต้องรอด
เหลือไอ้กดคนเดียว
ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ทำไมเราถึงหนีใช่
โอ้โหเหลือไอ้กบคนเดียวจริงด้วย
ไหน
ไอ้กดกุญแจมันน่าจะอยู่ที่ห้อง
มันคือกุญแจอะไรอ่ะ
มันคือกุญแจเหลือง
กุญแจเหลือง
เออมันคุณกุญแจเหลือง
กุญแจเหลืองใช้ไปแล้วปะ
หา
ออก
มัน
กุญแจ
ไปเลยออกไปเลยไปไปหากุญแจเลยมันเป็น
ขาดแค่กุญแจเฮลิคอปเตอร์
puzzle game อ่ะมึงต้องหาแบบเอ้ยประตูนั้นประตูอะไรอ่ะ
เออ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้
อุ้ย
เอาแล้ว
เอ้า
แสดงว่าเรารีบกันเกินไปสินะ
ใช่นั่นไง
ไอ้เหี้ยตกใจ
<laughs>
ไอ้โกดเดินดีๆอย่าเพิ่งกลัว
นี่ไงรูป รูปที่หายไป
นั่นไง
เอารูปไปใส่ได้ปะเก็บได้ปะ
แล้วนี่มีประตูนี้ด้วยเฮ้ยกุญแจนะที่ต้องเปิดนี่ปะเฮ้ยแสดงว่าห้องนี้ต้องมีอะไรนี่ไงกุญแจอะไร
กูเจเฮลิคอปเตอร์
ชิบหายแล้วจุ๊บจุ๊บดีๆจุ๊บดีๆวนได้มันวนได้มันวนได้ออกไปเลยเดี๋ยวมันหนูหนูมันเปิดได้
แต่ว่า หนูมัน
เอาจริงเหรอ
ลาก่อนกดลาก่อนขอให้คุณโชคดี
ไปแล้วเสียงไปแล้ว
เฮ้ย ชิโร่แปลกๆนะแปลกๆนะ
ใกล้มากเลย
มันอยู่บนหัว
วัดใจเลยดีกว่ามา
มันมีห้องข้างล่างอยู่ เราต้องแบบ time skip ทุกอย่างแล้วแบบตอนจบเฮลิคอปเตอร์ให้ได้แล้วกูต้องอีกเกมหนึ่งเว้ยแต่ต้องต้องแบบ time skip อย่างเร็วเลยอะ ไหวเปล่า
รอบนี้เราจะ speedrun ไป
พี่รอบนี้เรา
speedrun เลย อ่ะออก No!
ตอนนี้
No! No! รอบนี้คุณผู้ชมเราจะจับเวลาเลยนะครับว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นี่ผมเปิดมือถือเลยจับเวลา time เราจะเริ่มปุ๊บเข้าเกมเรากดเลยนะฮะ
ยิ่งกว่านักกีฬาอีสปอร์ต
จับเวลาเลยจริงจังเริ่มครับรีบเลยนะเดี๋ยวกูลงไปเอากุญแจให้โอเค
ได้ครับ เดี๋ยวหาค้อนให้ครับ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูจุกจุกหนูให้เหมือนเดิม
ไปครับกุญแจ
กูเปิดเอง
ไป ทำรอบ ไอ้หนูมานี่
ใครจะจุกหนู
กูเอง
กูไม่รอแล้วกูไปแล้วหนูจะวิ่งตามกูกูก็ไม่สนไอ้สัตว์
ไอ้กดหนูวิ่งตามมึง
โอดิโฟดิโฟดิไฟ
เอาของไปทุบเอาเอาค้อนไปทุบด้วย
กำลังวิ่งไปทางไอ้ห้องทางมึง
เฮ้ยได้ได้รีโมทอ่ะไม่ได้กุญแจอ่ะมันเปลี่ยนที่มันเปลี่ยนที่วางของ
พี่หากุญแจอะไรอยู่ สีอะไร
กุญแจเฮลิคอปเตอร์
กุญแจเฮลิคอปเตอร์ โอ้แย่แล้ว ยากเลยทีนี้ ได้เลยเพื่อน
อ้าวเปิดแล้วเปิดเปิดเพดานได้แล้ว
โอเคขาดกุญแจเฮลิคอปเตอร์
หนูอยู่ไหนอะ
แอ นอยู่ห้องกลางข้างล่าง
หนู
หนูโดนสตันอยู่ตรงกลาง
กูสตันต่อให้
โอ้โห เชนซีซีเป็น
เอาเล่น
Dota ทูเลย
เล่นเป็นแล้วไม่กลัวแล้วไอ้สัส
หาของก่อนได้ได้ครบยังเนี่ยได้ครบยังกุญแจเหลืองอยู่ไหนกุญแจส้มอยู่ไหนกุญแจส้มมาเผื่อมาปลดล็อกตรงเนี้ย
เอ่อขาดกุญแจเฮลิคอปเตอร์ เอ่อ มีแต่กุญแจเหลืองกับกับแบต
เหลืองเหรอ
อ้าวชิบหายแล้วเหยียบกับดักอ่า
อันนี้มันกุญแจส้มมาดิเฮ้ยเนี่ยกุญแจเหลืองอยู่ไหน
ไม่เป็นไร
ตายอยู่ข้างล่างเหรอ
ห้องไหนพี่ไม่ไม่อยู่ผมอยู่ผมกุญแจเหลืองอ่ะมันอยู่ตรงไหน
กุญแจเหลืองอยู่ชั้นสองชั้นสองตรงระเบียงเลยเฮลิคอปเตอร์ไม่ต้องใช้ที่ที่ที่เปิดแล้วนะกูเปิดไปแล้วนะเฮ้ยเหลือกุญแจอะไรอ่ะเหลืออะไรต้องเอาแฉลงไปงัดปะต้องเอาถ้างั้นเหลือแฉลงอ่ะเอาค้อนไปทุบหน้าห้อง
สอง
มีคนออกไปแล้ว
ห้องที่มีรูปใช่ไหมทุบแล้ว
แฉ ลงแล้วแฉลงเอาไปงัดหรือยังเผื่อมีกุญแจอยู่ในนั้นต้องเอาแฉลงไปงัดอ่ะกุญแจส้มใช้แล้วเหลืองใช้แล้วแฉลงแล้วก็ค้อนอ่ะค้อนทุบจะกันอ่ะ
เดี๋ยว พอทุบจัดการให้แล้ว
งั้นก็เหลือแฉลงละเหลือแฉลงละ
กดเอาแฉลงไป
ได้แล้วได้แล้วได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
ไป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 
ขึ้นหอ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 ของครบแล้วนี่
ไปไปไปขึ้นนอนขึ้นนอนเร็ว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 เดี๋ยวกูแทงให้กูมีกูมีเครื่องรางอยู่วางแบตวางแบตวางแบต วางแล้วเหรอ
เร็ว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 
เอาขึ้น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 ให้ครบขึ้นให้ครบ
Let's go man
เย
โก้ โอ้ยเหี้ยเหนื่อย
เออใช้เวลาไปทั้งสิ้นหกนาที
เออ
เออเหี้ยโทรศัพท์กูกูบอกเลยอัดคลิปมาเกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่งไอ้เล่นจริงๆหกนาที <laughs> โอเคคุณผู้ชมยังไงก็ใครสนใจนะครับอยากจะเล่นมินิเกมใน Blockman GO ที่มีเยอะแยะมากมายนะก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนี้นะครับก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ในมือถือพกพาสะดวกนะครับไปไหนก็เล่นได้นะจ๊ะโอเคเพราะว่าใครอยากมาเจอผมในเกมก็มาเจอกันได้ใน Blockman GO นะครับผมวันนี้ไว้ที่นี้แล้วกัน อี พี หน้าเจอกันคืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยครับไปแล้วบ๊ายบาย ปุ๊บ